ครับวันนี้ก็จะมา ใช้กล่อง ของ ais play box นะครับ เชื่อมต่อกับจอ Honda ปี 2014 นะครับ จอที่เป็นรุ่นนี้นะครับ มี HDMI นะครับ สามารถใช้กล่อง ais play box ได้นะครับ จะดู YouTube จะดูข่าว ทีวีออนไลน์ หรือฟังเพลงก็ได้นะครับผม เดี๋ยวมา test ให้ดูนะครับ อันนี้ผมต่อ HDMI เข้ากับตัวนี้นะครับ HDMI นะครับ ตัวนี้ แต่ก่อนใช้เป็น Novell นะครับ แต่มีปัญหาหลุดค่อนข้างบ่อยนะครับ Novell หลุดบ่อยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ Novell แล้วนะครับตอนนี้ โอเค ภาพไม่ค่อยชัดไม่ค่อยสวยขออภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเจ้า AIS นะครับพอเปิดปุ๊บเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นที่จอ นะครับ แล้วก็ขึ้นแบบ เต็มจอนะครับเนี่ย AIS นะครับ ใช้กล่อง AIS นะครับ เผื่อท่านใดอยากจะลองก็เอาไปลองทำดูได้นะครับ ใช้กล่อง AIS แล้วก็แปลงไฟ ในรถ รุ่นใหม่ๆเนี่ยทุกวันนี้มันจะมีไฟ 5 โวลต์มานะครับ เราก็ เอามาเสียบตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ ผมใช้แค่นี้นะครับ แล้วก็เซต Wi-Fi ก็ใช้ Hotspot ทั่วไปนะครับผม โอเคอ่ะมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ กดโอเคไปก่อนนะครับตัวนี้ผม ลงแอปนะครับ เป็นแอป ก็หลายแอปนะครับเนี่ยหลายแอป นะครับ ก็พอกล่องตัวนี้ไปเสียบเข้ากับจอ ของปี 2014 ปุ๊บก็มันก็จะต้อง มันก็จะใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเต็มจอเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิต ดูทีวีแล้วกันนะครับ ดูทีวี นะครับทีวี นี่นะครับ กล่องยังเป็น AIS อยู่นะครับเหมือนเดิม ใช้แอป FWP TV นะครับตัวนี้นะครับ ค่อนข้าง เราไม่จำเป็นต้องไปสมัครครับให้เสียตังค์นะครับ ไปที่ทดลองฟรีครับ เนี่ย ทดลองฟรี มันจะเป็นเขียนว่า test ฟรีนะครับพอเรากด test ฟรีปุ๊บ มันก็จะโชว์หน้าของทีวีออนไลน์ให้เรานะครับ อย่างผมจะดู นะครับใช้รีโมทนะครับ มันจะง่ายเวลาเราขับรถมันจะง่ายเปลี่ยนช่องนะครับ ผมจะดูช่องวันนะครับ กดช่องวัน เห็นไหมครับ ช่องวันมาแล้ว
ก็ บางทีเราก็คิดกันเองค่ะ
นะครับ
ใช่แล้วก็
คิดเองเลยเหรอ
บางทีเราก็แบบ
เราจะดูช่องอื่นนะครับ ตอนนี้มีช่องให้เราดูได้เยอะมากเลยนะครับ ก็ ฟรีๆนะครับ ผมฟรีๆก็ เยอะอยู่ครับ จะมีช่องเป็นช่องการ์ตูนของเด็กนะครับ ในการ์ตูนเลยนะครับเนี่ย ไปปุ๊บเป็นการ์ตูน
ข้าไม่ชอบน้ำเสียงเจ้ามือไหม
เป็นการ์ตูนออนไลน์ ทั้งวันนะครับฟังทั้งวัน หรือชอบ ช่องไหน หรือจะไป YouTube อะไรก็ได้หมดนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับ ไทยรัฐทีวีนะครับ
นนแล้วก็ไปเจอสี่แยกวัดใจไปชนกับรถของคุณครู
ครับ ออกจากแอปก็แบ็กไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ VTV ดู VTV นะครับ แต่พวกแอปอื่นบางทีเราต้องเปลี่ยนรีโมทเป็นเมาส์นะครับบางทีมันก็เลื่อนไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยได้ แอปแบบนี้ได้นะครับ แอปพวกทั่วๆไปมันก็จะดูได้นะครับ นะครับ ครับแล้วภาพก็เต็มนะครับถ้าเป็นปี 2014 เนี่ยภาพเต็มนะครับเต็มจอเลยนะครับไม่ต้องปรับแต่งอะไรนะครับเอากล่องมาเสียบปุ๊บ ก็ใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคครับประมาณนี้ครับจบครับ